ต้องการอยากได้เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์ เอาไปปลูกเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หญ้าจินนี่ หญ้าลูซี่ หรือว่าถั่วคำมาตา และก็หญ้าอื่นๆหลายๆหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตรงไปที่เพจเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์ เบอร์โทรติดต่อ 080 088 7389 เด้อพี่น้อง ให้ติดต่อไปทางร้าน พี่น้องต้องการจะได้เมล็ดพันธุ์ เพิ่นมีหลากหลายเด้อพี่น้อง มีครบทุกอย่างพี่น้อง ให้ติดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมาบอกวิธีพี่น้อง เตรียมดินปลูกหญ้าแพงโกล่าพี่น้อง การเตรียมดินปลูกหญ้าแพงโกล่า การปลูกหญ้าแพงโกล่าล่ะสิมีสองแบบพี่น้อง มีสองวิธีการปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแบบหนึ่งกับปลูกแบบน้ำพี่น้อง ถ้าเฮามีน้ำหลายปลูกเป็นตม ปลูกเป็นน้ำเป็นตม คือเฮาตกกล้าแช่น้ำไว้พี่น้อง แช่น้ำ แช่น้ำคือแช่ตะกร้านี่ เอาท่อนพันธุ์มาหว่านใส่น้ำใส่ตมไว้พี่น้อง อันนั้นปลูกแบบตม ปลูกแบบผงก็คือไถแห้งๆพี่น้อง ไถแห้งๆแล้วก็ปั้นแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านแล้วก็ปั้นอีกรอบหนึ่งพี่น้อง แล้วก็หดน้ำเอาพี่น้อง ก็สำหรับพื้นที่ที่น้ำน้อย น้ำน้อยน้ำบ่หลายก็หดเอาพี่น้อง ปลูกแบบผงเอา คือที่เฮาบ่สามารถที่สิขังน้ำใส่ได้ หรือว่าที่เฮามันบ่เพียง มันเอียง เฮาขังน้ำใส่บ่ได้เพราะว่าที่มันเอียง อันที่เพียงขังน้ำใส่ได้นี่ก็ปลูกแบบน้ำหรือน้ำหลายจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง มีปลูกได้สองวิธีพี่น้อง ปลูกง่ายๆ หญ้าตัวนี้ง่ายพี่น้อง ปลูกง่ายโตไวเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าแพงโกล่านี่ วิธีปรับดินพี่น้อง การที่ปรับดินเนี่ย การที่สิปลูกต้องปรับดินให้เพียงเด้ เห็นบ่ของผมนี่ ผมปรับอยู่สองสามเที่ยวเด้ มันบ่เพียง ต้องปรับให้เพียงพี่น้อง เพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่ ปลูกแล้วปลูกทีเดียวเด้ บ่ได้ปลูกหลายเที่ยพี่น้อง บาดถ้าเฮาบ่ปรับที่บ่เสมอนี่ ปลูกแล้วบาดนี่มันสิมีปัญหาภายหลังพี่น้อง หนึ่งคือให้น้ำบ่ทั่วถึง ถ้าสูบใส่มันเป็นโนนมันก็บ่แล่นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แล่นขึ้น น้ำก็บ่ทั่วถึง มันก็มีปัญหาเรื่องให้น้ำ เปลืองน้ำพี่น้อง สองก็คือการตัด เวลาเฮามาตัดเอาท่อนพันธุ์นี่ มันสิตัดยากพี่น้อง มันสะดุด เพราะว่าตัดหญ้าแพงโกล่าน่ะตัดติดดินเด้ เฮาจะตัดสูงตัดติดดินให้มันขึ้นหน่อใหม่พี่น้อง มันจั่งบ่เป็นฝอย ตัดติดดินไปเลยแล้วก็มันบ่สะดุดตัดง่ายเก็บง่ายพี่น้องก็ แนะนำให้ เฮ็ดแปลงให้มันเพียงๆที่สุดเด้อพี่น้องเด้ออย่ามักง่ายเด้ ลางคนน่ะมักง่าย ลางคนมักง่ายแล้วเฮ็ดไปโลดเพิ่นว่าได้พันธุ์มาปลูกไปโลดปลูกแล้วมันมีปัญหาภายหลังไปไถถิ่มบัดนี้ก็เปลืองทุนไปซื่อๆ เฮ็ดให้มันยากที่แรกพี่น้อง คันผู้ใดมีรถก็สิสำบายแน่พี่น้อง ก็สิบ่ได้ใช้ทุนหลายปานใดแต่ว่าเราก็ ไถดูๆเอาปั่นดูๆแล้วก็ปรับดูๆ คือของผมก็มีรถเจ้าของอยู่ก็ปรับมันบ่ได้ก็ปรับจนกว่ามันได้พุ่น จังไปหาท่อนหญ้ามาพี่น้องปรับแห้งๆไว้เลยพี่น้องนี่ให้มีน้ำก็สร้างจิตให้สิปลูกน้ำก็สร้าง แต่ยามแล้งเฮาเตรียมที่ปรับไปแห้งๆไว้โลด ปรับไว้คักๆแล้วก็ไถพี่น้องไถแล้วก็ปั่นแห้งๆนั่นล่ะ ปั่นแล้วจังสูบน้ำใส่ทีหลัง สูบน้ำใส่แล้ว สูบน้ำใส่มันพอจังเอารถลงไปปั่นอีกรอบนึงแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านเลย ถ้าสำหรับคนที่จะปลูกแบบน้ำ หันคนที่บ่มีน้ำหลายก็ไถแล้วก็ ปั่นแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านแล้วก็เอา รถไถปั่นอีกรอบนึงแต่ว่าต้องเปิดท้ายมันขึ้นพี่น้อง ปั่นกบแล้วก็ หดน้ำต้องหดน้ำเอาพี่น้อง หดน้ำเอาเด้อพี่น้องเด้อ การปลูกแล้วก็ที่แรกมันก็สิ ปลูกหญ้าแพงโกลามันบ่ขึ้นดอกเด้อพี่น้องมันก็ต้องมีหญ้าธรรมชาติขึ้นก็สร้างมันอย่าไปตกใจนะมัน หญ้าธรรมชาติขึ้นมาแล้วเฮาก็มันได้ฮอดเดือนเฮาจังตัดออกเบิดทั้งหญ้าธรรมชาติทั้งหญ้าแพงโกลาตัดไปให้งัวกินพี่น้องนี่คือผมนี่เห็นบ่ตัดออกเบิดเลยนี่ตัด นี่กำลังขึ้นใหม่ หันเฮาตัดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หลังจากตัดแล้วหันสิใส่ปุ๋ยคอกให้มาใส่ช่วงเฮาตัดแล้วใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ หรือว่าการบำรุงหญ้าที่เฮาตัดแล้ว หญ้าที่เฮาหลายปีก็สร้างพี่น้องถ้าเฮาตัดออกไปแล้วนี่ ตัดแล้วจังใส่อันนั้นฝุ่นคอก บ่แม่นว่ามันขึ้นมาแล้วงามๆแล้วฝุ่นคอกไปใส่บ่แม่นเด้พี่น้อง มันสิไปเกาะอยู่กับใบมันค้างอยู่นำใบมันงัวบ่กินเด้ คันเฮาสิใส่เฮาก็ใส่แต่ช่วงนี้แหละพี่น้องนี่ ใส่ช่วงเฮาตัดใหม่ๆนี่คือหน่อมันกำลังพัดได้ขึ้นพี่น้องใหม่ๆนี่คือจังซั่นก็บ่ควรใส่เขียวๆแล้วบ่ควรใส่ ใส่ตัดแล้วใหม่ๆนี่หน่อยังบ่ขึ้นนี่ขาวๆดินเห็นดินอยู่นี่ ใส่เลยพี่น้องใส่หลายมันก็ได้ เฮาฝุ่นมาหว่านใส่ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องตัดไปยามใดใส่ไปยามนั้นตัดไปได้ยามใดใส่ยามนั้นเด้อพี่น้องเด้อมันสิงาม หญ้านี่ถ้าเฮารักษาดีๆนี่งามเด้อพี่น้อง ทั้งผมนี่ซ้ำบริเวณแนมเห็นนี่พี่น้องนี่ซ้ำบริเวณนี่ นี่ ละไร่หรือสองไร่กว่าๆผมได้15 ตันพุ่นเด้ หญ้าผม ถ้าเฮารักษาดีเฮ็ดดีเฮ็ดทำความเข้าใจกับมันน่ะมันให้ผลผลิตดีคือหญ้าแพงโกล่านี่พี่น้อง แต่ว่าต้องมันใส่ฝุ่นแต่ว่าจะบ่แนะนำอยากให้บ่แนะนำไปใส่ปุ๋ยเคมีดอกพี่น้องมันดินมันเสีย แล้วก็มันก็แพงพร้อมพี่น้องสอบละ 2,000 ละ เฮาซื้อมาใส่นี่ก็เปลืองเงินซื่อๆขี้เฮาเลี้ยงงัวอยู่แล้วพี่น้อง เลี้ยงงัวอยู่แล้วเอาอันขี้งัวเฮาน่ะมาใส่รถพี่น้อง หว่านใส่รถทั้งหมดนี่ก็คือแปลงใหม่จังซี่ก็หันเฮาขี้เฮาหลายเฮามาลงก่อนก็ได้พี่น้องแปลงเฮาสิปลูกใหม่นี่ เอาขี้มาลงให้มันเต็มเบิดนี่ขี้งัวน่ะ เต็มเบิดเลยใส่เป็นตัน2ตัน3ตันพุ่นละใส่แล้วก็เอารถมาเคลียร์ เคลียร์ให้มันเสมอแล้วก็ไถกบไว้เลยพี่น้อง ไถกบถิ่มไว้ ถิ่มไว้จนกว่าเฮาหาพันธุ์ท่อนพันธุ์ได้พุ่น เฮาปรับที่ไว้แบบนี้ล่ะฝุ่นมาลงแล้วไถกบไว้ซะก่อน บ่ต้องเอาน้ำใส่ไถกบไว้ซะก่อน แล้วไปหาเลาะหาท่อนพันธุ์ หันท่อนพันธุ์ได้ท่อนพันธุ์มาจังมาปั่นพี่น้อง ได้ท่อนพันธุ์มาปั่นมาปั่นแล้วก็สูบน้ำใส่ปั่นซะก่อน ถ้ามันเพียงแล้วสูบน้ำใส่ก็ปั่นรอบเดียวไปเลยถ้ามันเพียง ถ้ามันบ่เพียงนั่นก็คือปรับให้มันเพียงซะก่อนยังปั่น ถ้าเฮาปั่นน้ำแล้วมันบ่เพียงเด้พี่น้องไผว่าปั่นอันปรับหน้าตมมันเพียงมันบ่เพียง เพราะว่ามันเห็นน้ำแล้วมันนึกว่ามันเพียงมันก็เอาโลด นี่เฮาปั่นดินแห้งๆสิเพียงดีพี่น้องผมบ่มักปั่นน้ำเด้ รถผมบ่ปั่นน้ำพร้อม เพราะว่าปั่นน้ำมันสิบ่เพียงรถก็ไปยากพร้อมให้เพียงบ่เพียงพี่น้อง ปั่นแห้งๆนี่เพียงแล้วก็สูบน้ำใส่แล้วให้เขาปั๊มปั่นอีกรอบนึงก็จังมาหว่าน ถ้าได้เฮ็ดได้เฮ็ดคักๆพี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดแล้วมาหม่างใหม่น่ะมันเสียทุนอีกเด้ เสียทุนคือผมนี่ ให้นี่แต่ก่อนผมบ่มีรถเนาะจ้างเขา เขาเฮ็ดให้บ่คักก็จ้างปั่นอยู่ 2-3 เที่ยยังบ่แล้วรถเจ้าของซื้อรถเจ้าของมาบัดนี้มาเฮ็ดเอาบัดนี้เรียบปานหยังพี่น้องนี่ เรียบแล้วมันก็ง่ายสะดวกสบายให้มันยากแต่ที่แรกเด้อพี่น้องเด้อการปลูกหญ้าแพงโกล่าเนี่ยมันยากแต่ที่แรกเด้ มันยากแล้วบาดมันสิง่ายต่อไปง่ายเบิดสอนซุแนวพี่น้องให้น้ำก็ง่ายตัดก็ง่าย ให้ฝุ่นให้หยังก็ง่าย ถ้ามันมีคันนาให้เป็นรูปคันนาพี่น้อง ถ้ามีคันนานั่นไถลงโลดคันนานั่น ดันลงโลดให้มันเหลือแต่อ้อมแค่นั้นพี่น้องอ้อมก็บ่ต้องอ้อมสูงอ้อมขึ้นจัก10เซน20เซนนี่ บ่ต้องไปเฮ็ดคันใหญ่พี่น้องมันเปลืองที่เนื้อที่เครื่องผมนี่ คันรอบอยู่พุ่นคันรอบเป็นคันแดนรอบไว้ การให้น้ำมันก็บ่ได้ให้ขึ้นหลายปานดอกพี่น้องมันให้หลายแต่ที่แรกเท่านั้นให้น้ำมันหลายแต่ตอนปลูกใหม่ๆหลังจากติดแล้วบ่ต้องให้น้ำหลายพี่น้องให้พอซุ่มๆนี่ ใส่สปริงเกอร์ก็ได้ใส่สายน้ำพุ่งก็ได้พี่น้อง เปลืองประหยัดน้ำดีถ้าสูบน้ำพาเครื่องผมเปลืองน้ำนี่ ของผมนี่สูบน้ำมันสิไหลพาไปพี่เด้พี่น้องพาลงไปสุดพุ่น แต่ว่าส่วนมันสิพอมันก็ใส่เวลาอยู่เป็นมือมันก็เปลืองน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันบ่อึดน้ำมันหลายก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องแต่ว่าสำหรับคนน้ำหน่อยหน่อยๆนะมีน้ำสานะ ให้สายให้เอาสปริงเกอร์หรือว่าเอาท่อน้ำพุ่งพี่น้อง สปริงเกอร์นี่ก็ยังต้นทุนสูงอยู่เด้หันท่อน้ำพุ่งนี่ต้นทุนต่ำ ครึ่งสายมันรัดโลดพี่น้องครึ่งสายห่าง3เมตร3เมตร3เมตรหรือว่าห่าง6เมตรก็ได้5เมตรก็ได้แล้วแต่ ความแรงดันของน้ำพี่น้อง เวลาเฮาสิตัดเฮาก็กู้กู้กู้ขึ้นเลยดึงขึ้นกู้กู้แล้วตัดแล้วก็ย้ายใหม่ ก็สปีก็ท่อซื้อมาก็ใส่ได้โดนอยู่พี่น้องท่อยางนะที่เขาเจ้าปลูกบักโม่ เขาเอิ้นท่อน้ำพุ่งนะพี่น้องเขาไป search หาเบิ่งใน Google นะ นี่แหละพี่น้องวิธีปลูก หญ้าแพงโกล่าหรือว่า วิธี บำรุงรักษา อยากให้มันได้ผลผลิตสูง เฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแนวที่บอกมานี่แหละ นี่ทั้งผมตัดลง ผมตัดแล้วนี่พี่น้องผมเอาฝุ่นมาใส่ได้เห็นบ่น่ะ ทางใต้มันสิเป็นขี้งัวได้ทางใต้นะนี่แต่ว่าหญ้ามันเขียวมันกบซื่อๆนี่แหละเอาใส่เรื่อยๆมันสิอยู่ข้างใต้แล้วมันฝนตกมันก็สิซึมลงไปเฮาให้น้ำมันก็ซึมลงไปในใต้ดิน มันก็บำรุงดินดินดี ดินดีหญ้าก็งามพี่น้องเพิ่งตัดไปได้ทันได้พอ10 มื้อพี่น้องนี่ มันก็ขึ้นมาละ ผู้ใดต้องการอยากได้หญ้าก็ต้องรอพี่น้องเด้อรอเดือนนั้น สิงหาพี่น้องประมาณวันที่20สิงหานี่แหละหรือวันที่10 20บ่เกินนี่พี่น้อง เดือนสิงหาก็จะได้อีกรอบนึงพี่น้องเมื่อกี้ตัดไปเบิดละพี่น้อง สำหรับคนที่ต้องการยังบ่ได้พันธุ์หญ้าก็จัง มาหาพอวิมลเด้อพี่น้องเด้อสวนพอวิมลอยู่บ้านทาราชอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อก็0934105066พี่น้อง โทรมาติดต่อโทรมาสอบถามเรื่องหญ้าได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาปรึกษา เรื่องการปลูกหญ้า เรื่องการเลี้ยงงัวมีปัญหาเรื่องการทำเกษตร เกี่ยวกับงัวกับหญ้าเนี่ยก็ลองโทรมาปรึกษาเบิ่งพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ